นี่ครับบ่อบิ๊กโจ้นะครับผมนะวันนี้ก็เอามาชิงหลิวบ่อเหมานะครับผม นี่ครับเอาทุ่นขนเม่นมา test ด้วยนะครับ เป็นงาน balance นะครับหางตันนะครับ นี่ครับ test ให้ลูกค้าก่อนส่งนะครับสวยๆเลยครับผม balance เบาๆนะครับนี่ฮะเดี๋ยวมาดูผลงานกันวันนี้ครับ ครับ ได้ทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับนิลโบโบก็มีนะครับนี่นี่ตัวนี้ไซส์น่าเกือบ2ได้ตัวนี้ นี่นะฮะ ครับทุ่นขนเม่นนี่ฮะ หางตันด้วยครับกับเหยื่อหอมขุยๆนะครับ โอเคครับไงฝากผลงานไว้ด้วยละกันใครมาซ้ำพรุ่งนี้ก็ได้นะครับนี่หมายตรงนี้นะครับนี่เปิด โตเต็มโต๊ะเลยนะครับ โบไม่โบฮะดูฮะ บ่อลุงออสนะครับนี่ฮะโบโบครับนี่ฮะน่าจะโลฟาเลยนะครับตัวนี้